โดยนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์รองประธานอนุกรรมาธิการการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำบอกว่า CPF เป็นบริษัทเดียวที่นำเข้าปลาหมอคางดำจากกาน่ามาสู่ประเทศไทยเมื่อปี 2553 ก่อนที่ชาวบ้านบริเวณตำบลแพรกน้ำแดงและตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามจะพบการระบาดในบริเวณคลองที่ติดกับฟาร์มยี่สารตั้งแต่ปลายปี 2554 และต่อมาก็พบการระบาดในวงกว้างในคลอง7และบริเวณโดยรอบใกล้กับฟาร์มยี่สารในปี 2560 และในปีเดียวกันประชาชนได้ร้องเรียนต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเพื่อให้สอบสวนเรื่องดังกล่าวกรมประมงได้เดินทางไปเก็บตัวอย่างปลาหมอคางดำในฟาร์มยี่สารในปีเดียวกันมีการหว่านแห1ครั้งในบ่อพักของฟาร์มยี่สารของ CPF ได้ปลาหมอคางดำจำนวน10ตัวโดยได้เก็บตัวอย่างของปลาหมอดังกล่าวในธนาคารพันธุกรรมของกรมประมงและตัวอย่างพันธุกรรมของปลา10ตัวซึ่งใช้เป็น DNA เปรียบเทียบกับ DNA ต้นทางของปลาหมอคางดำกาน่าของอนุกรรมาธิการซึ่งมีการแถลงไปแล้วเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 นี่เป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญอีกชิ้นที่ยืนยันว่าการระบาดของปลาหมอคางดำในประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรโดยก่อนหน้านี้ในปี 2565 งานวิจัยทางพันธุกรรมของกรมประมงระบุว่าปลาหมอคางดำที่ระบาดไปทั่วประเทศนั้นมีที่มาจากแหล่งเดียวกันและไม่ได้มาจากการนำเข้าหลายครั้ง มีความพยายามของบริษัทเอกชนบางบริษัทปล่อยข่าวว่าการระบาดอาจมาจากกลุ่มที่เลี้ยงปลาหมอสีแต่จากการสอบสวนในเชิงลึกของกรมประมงตั้งแต่ปี 2560 การตรวจสอบของสภาโดยเชิญบริษัทที่มีชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการส่งออกปลาหมอคางดำปรากฏว่าไม่มีหลักฐานใดๆว่าได้ส่งออกปลาหมอคางดำจริงๆไม่มีหลักฐานจากประเทศที่มีรายชื่อระบุว่าเป็นผู้นำเข้าเช่นเดียวกับคำยืนยันของนักวิชาการกรมประมงด้านปลาสวยงามนักวิชาการอิสระที่ศึกษาเรื่องความหลากหลายของปลาและผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการปลาสวยงามของประเทศไทย งานการสอบสวนของอนุกรรมาธิการจึงเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเพราะมีผู้เรียกร้องว่าหากตรวจสอบ DNA ของปลาหมอคางดำจากฟาร์มของ CPF ว่าตรงกับ DNA ของปลาหมอคางดำจากต้นทางที่ประเทศกาน่าได้เมื่อไหร่เรื่องนี้ก็จะกระจ่างชัดว่าใครคือต้นเหตุของการระบาดของปลาเอเลี่ยนสปีชีส์รุกรานซึ่งเป็นหนึ่งในอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทย